ครับผมเข้ามาชมนะครับเข้ามาชมนะครับดังที่กล่าวข้างต้นครับ ว่าวันนี้เราจะพามาดูนะครับเหรียญเสมาเสือคาบดาบรุ่นที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะผมมีเยอะนะครับตอนนี้ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะฮะวันนี้ก็มีเวลาทำคลิปแต่ก็จะเหลือเนื้อล่างๆอ่าเนื้อล่างๆให้เพื่อนๆชมกันนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับ เนื้อบนๆช่วงที่ออกใหม่ๆก็ ให้เพื่อนๆเช่ากันเยอะแล้วนะครับ มาดูครับเหรียญแรกครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ปั๊บนะเหรียญแรกนะครับเหรียญนี้ก็ที่มีสะสมอยู่นะที่ผมมีสะสมอยู่ เหรียญนำฤกษ์นะครับเหรียญนำฤกษ์ตะกั่วนำฤกษ์นะครับลงในพิธีปลุกเสกนะครับ นะฮะสวยไหมครับ พูดง่ายๆถ้าเข้าใจง่ายก็คือเหรียญต้นฉบับต้นแบบในการ ทดลองพิมพ์นะฮะในการทดลองครับ มี run number ด้วยนะครับ อ่า เหรียญนี้เคยลงคลิปให้ดูแล้วนะครับเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ จะไม่ลง detail เยอะนะครับเพราะว่าแนะนำไปแล้วนะครับ อ่าคลิปต้นๆนะฮะเคยนำเสนอเหรียญนำฤกษ์มาแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ เหรียญต้นฉบับง่ายๆครับต้นแบบเลยครับ number สิบสี่นะครับมีสิบเก้าเหรียญนะครับมีสิบเก้าเหรียญ นะครับเหรียญนำฤกษ์ คมกริบครับคมแน่นอนครับ ตอกทุกอย่างฮะตอกกรรมการตอกพิเศษตอกนำฤกษ์นะฮะเนื้อตะกั่วนะครับตอกมันจะคมแบบนี้นะฮะ เป็น เหรียญครูสำหรับผมเลยนะฮะสำหรับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ นะคมทุกคมทุกโค้ดนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญนำฤกษ์ นะเพื่อนๆส่องไว้ส่องเนี่ยโอ้โหสบายตาแล้วก็มีความสุขนะครับเมื่อได้ส่อง อ่าเหรียญนำฤกษ์ครับเหรียญนี้นะครับ สิบเก้าเหรียญนะครับ เสมาเสือคาบดาบหนึ่งนะครับ เสือคาบดาบหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ ต่อเก้ารอบๆต่อครับ อ่าเหรียญนี้ครับผม อัลปาก้าครับลงยาสองสีลงยาจีวรนะครับอัลปาก้านะครับคมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ยคมลึกแบบนี้ครับดูง่ายครับ อ่า เรามีคลิปสอนสอนดูแท้ดูปลอมเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ สวยครับจมูกครับเพื่อนๆดูจมูก เนียนวิ่งครับ เลขโค้ดสามเจ็ดสองนะครับ เลขโค้ดสามเจ็ดสองนะครับเนื้ออัลปาก้า สวยมากนะครับ วันนี้ก็ว่างๆพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ อ่าไปดูเหรียญต่อไปครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับเนื้ออาบเงินนะครับเนื้ออาบเงิน องค์ทองนะครับนะ ปึ๊บ คมๆแบบนี้เพื่อนๆดูครับ เน้นนะฮะผมจะเน้นจุดจุด ให้ดูจุดที่ เหรียญปลอมไม่มีนะฮะ คมกริบแบบนี้ สวยนะครับเหรียญเนื้อเนี้ยเนื้อนี้สวยนะเป็นรายการ ต้นๆเหมือนกันรายการที่สิบนะฮะ ทำไมถึงบอกว่าสวยใช่ไหมฮะ ตัวองค์หลวงพ่อเนี่ย เด่นมากเมื่อตัดกับเหรียญที่เป็นอาบเงิน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นกรอบขึ้นคอ ผมเชื่อได้เลยว่าสวยสุดๆนะฮะสวยสุดๆ เพื่อนๆดูนะครับ ด้านหลังนะครับเลขโค้ด สามหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าไปดูอีกเหรียญครับ เมื่อกี้อาบเงินแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้ออาบทององค์เงินเห็นไหมครับหน้ากากองค์เงิน เห็นไหมครับจะสลับกันสวยเลย คมๆแบบนี้ดูบ่อยๆดูซ้ำๆครับ จะจำได้ครับเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายนะครับดู บ่อยๆดูซ้ำๆฮะ ดูให้กว่าดูให้เกิดความเคยชินนะครับ แต่ถ้าท่านใดดูแล้วก็ ทราบแล้วก็อาจจะ ผ่านวิดีโอนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เลขโค้ดนะฮะ โอ้ยหนึ่งศูนย์แปดนะครับร้อยแปดนะครับ ดูดูดูครับ หาบทองนี่ เหมือนทองคำมากเลยรายการที่สิบเอ็ดนะครับเห็นไหมครับ รายการที่สิบรายการที่สิบเอ็ดใกล้เคียงกันนะครับสลับกันนะครับสวย มาอีกเหรียญหนึ่ง อ้าวขอโทษ เหรียญนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากทองทิพย์นะฮะหน้ากากทองทิพย์ คมๆแบบนี้สำคัญคือเลขเลขสวยเลขสิบเอ็ดนะฮะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่พี่ดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้ครับเหรียญแท้เหรียญปลอมดูตรงนี้ง่ายสุดแล้วดูเนียนๆนะครับ อันนี้คลาสสิกนะครับทองแดงมันปู เป็นเหรียญเหรียญรุ่นนี้ที่ได้รับความนิยมมันนอกจากเหรียญแท้อยู่แล้วเนี่ยคือพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับการวางแบบวางพิมพ์การแกะบล็อกนี่สวยครับเสือคาบดาบนะฮะ รายละเอียดของบล็อกสวยคมนะฮะ ความสวยงามก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับนอกจากเป็นเหรียญแท้ของหลวงพ่อแล้วนะครับความสวยงามนะครับความนิยมนะฮะ ไม่ใช่ว่า จะมาปั่นกันนะครับก็ใครชอบนะครับ ใครชอบ พุทธศิลป์แนวนี้ก็เก็บสะสมนะครับเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งครับ สวยมากครับเหรียญนี้นะครับเลขสวย ครับเพื่อนๆครับ เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งนะครับเด็ดครับ มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรุ่น เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว หน้ากากทองทิพย์นะฮะ เนื้อตะกั่ว คมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังเรียบหลังเรียบนะฮะ หลังเสือคาบดาบหนึ่งจะมีสองสองหลังแบบสองแบบคือ หลังเรียบหลังเรียบฝังตะกรุดนะฮะหลังเรียบฝังตะกรุด หลังเรียบฝังตะกรุดตอกเก้ารอบๆนะฮะตอกเลขเก้ารอบและโค้ด ห้าหกหนึ่งนะฮะ สังเกตนะครับ เหรียญแท้จะไม่มียันนะฮะเหรียญปลอมเนี่ยหลังเรียบมียันนะฮะยันนั้นไม่ค่อยสวยงามเลยนะครับคล้ายๆรอยจานแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือต้องฝังตะกรุดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสังเกตเส้นนะฮะ เส้นโลหะวิ่งเวลาปั๊มเนี่ยฮะวิ่งเป็นเส้นๆนะฮะวิ่งเป็นแนวนี้นะฮะ นี่คือเหรียญแท้แน่นอนครับ สวยงามครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญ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 ประจำกายเลยนะครับ อ่าเหรียญนี้ครับ เป็นชุดแจกยกลังฮะเนื้อทองทิพย์นะ ครับ ลงยาลายเสือแบบนี้นะครับเป็นชุดรายการพิเศษนะครับเพื่อนๆนะฮะลงยาพิเศษนะลงยาพิเศษตรงนี้เห็นไหมฮะ เอ้ยขอโทษกับลงต่อพิเศษผมพูดผิดต่อพิเศษตรงนี้นะฮะรายการพิเศษนะ ต่อต่อต่อโค้ดเสือคาบดาบนะฮะ แล้วก็ต่อพวดนะครับ อ่าอันนี้ ประจำกายครับสวยมากนะครับเลขโค้ดนะ ตองสามครับไม่มีอะไรมากตองสามสวยๆอ่าชอบเป็นการส่วนตัวครับเหรียญนี้นะครับ ครับกรอบทองชุบนะครับ กรอบไม่ใช่กรอบทอง สวยนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ อ่าสรุปวันนี้พาชมเหรียญเสมาเสือคาบดาบหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ มีณตอนนี้นะครับไม่ใช่เนื้อบนอะไรหรอกแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่องเพื่อความสวยงามเพื่อความสุขนะครับ ก็ว่างๆก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆมีรุ่นไหนก็สามารถฝากไว้ในใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือคุยกันแอดไลน์มาคุยกันนะครับแอด pradee มีแอดด้านหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาชมเหรียญสวยๆอีกเหรียญหนึ่งครับ เฮ้ยอีกหลายรุ่นดีกว่านะครับ โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ